นอนซ้ายอย่างนี้เดี๋ยวมันก็เปียกหลังเดี๋ยวมันก็เปียก เทใส่หน้าเลยลูก
เอานะ
หลับตาเด้อ
หนึ่งสองสาม อีกทีนะหนึ่ง สองสาม
เก่งบ่เข้าหูบ่
โอ้ยเย็น
เดี๋ยวสิหนาวเด้จังหน่อย ร้อนๆนะถือน้ำแล้วบัดนี้
แล้วหัวทำไงต่อ
เดี๋ยว
เอาหมักไว้เหรอ
เดี๋ยวสระ เอาใส่ตาแม่อีกเนี่ยจะทาตา
อ่ะเอานะ
แสบตา
หนึ่งสองสาม
ไม่ค่อยได้สระ
ไม่หมักเหรอ
เดี๋ยวอีก ตามหมักไว้
น้ำ จ่ายอีกรอบแล้วก็หมักไว้
เอาน้ำใส่หูแม่วันนี้
ใส่หูเลยเหรอ
เออมันจะได้เปื่อย
เลือดออกแล้วนะ
เลือดแล้วแม่
แม่
ช่างมัน
อืม
แล้วเนี่ย
แสบไหม เลือดน่ะ
แห้งเลยโอ้ย ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงเลยนี่เอ้ย
จ้าสาธุ
โอ้ยคิดว่าวันไหนเนาะกูจะได้สาหัว มันคันเหมือนมีเหา มันก็ไม่ใช่เหา
อืม อืม
มันตัวอะไรหรือตัวเชื้อโรคไม่รู้มันไต่อะ ถ้าเราไม่ได้สระมันโรคมันอะ ตามขามันกันมันก็ไต่เหมือนมันมีตัวเลย โอ้ยถูออก
<coughs> อาบน้ำให้แม่ครับ โดยลูกสาวนี้ นานๆจะมาหา <laughs> นานๆจะได้มีโอกาสมานะครับ
สบู่แม่แล้ว
สบายปะเนี่ยติ๋ว เย็น
ตามจริงโรคนี้
นัดผมเรียบร้อยแล้วเนาะ
เขาไม่ให้ถูสบู่กันแล้วมันแห้ง
ก็ถ้าถูเสร็จก็เอาอันนี้ทาดิ
แต่มันละ แต่เออแต่มันก็ต้องถูว่ามันไม่เปื่อย
ใช่ ใช่แล้ว เราเดี๋ยวเรามี
เอาข้างหลังเนี่ย พวกข้างหลัง มีแผลกดทับแล้วนอนทับอยู่เดี๋ยวจะ
ไหนดูดิ
ไม่ใช่มันไม่อยู่ตรงนี้แต่มันอยู่ข้างใต้นี่อยู่ข้างนี้เดี๋ยวจะบอกเวลาถูจะบอก จะเอาไม้จี้ไว้เดี๋ยวจะไปถู เป็นปีน่ะมันไม่หายมันหายไป2 เดือนมาเป็นอีก โอ้ยมีแหง
กางเกงเก้าไอ้
เฮ้ย เรื่องสูตรจัดอยู่นั่นน่ะ
เข้าเล่นมุกอีหยังกันกันดีๆได้ถูกเว้ย
เด้อไปอยู่เด้อไปน้ำน้ำไปน้ำทาเย็นลมก็เย็นน้ำก็เย็น
ไม่ร้องแล้วไปสองดอกร้องแล้ว
ไหลไปหนาอย่างเดียวเลย โอ้เห็นแล้วดอกไม้สองดอก
การจะไหลไปหา นี่เด็สองดอกมาล่ะ
นี่ของเขาก็โยนลงมา